อ โอ้ย อีกไปนิดนึงเลยจ้ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อจ้ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อ เดี๋ยว อัน อุ้ยห้าซู อัน เฮ็ดแบบบ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้ะ กล้องก็บ่ทันได้กลับอยู่ค่ะบ่ทันได้ตั้งฮอดกล้องพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อัน กล้องก็บ่ทันได้ตั้งจ้ะ มาดูวิธีการชุนผ้านะคะ มาแบบเร่งด่วนบ่ได้เจตนาสิมานะจ๊ะพี่น้องนะ อันพอดีเห็นอันกางเกงสูทเด้อจ้ะกางเกงสูทนี่คือเขาเอิ้นกางเกงสูทนะจ๊ะเนาะกางเกงสแล็กนี่ วิธีการชุนผ้านะจ๊ะวิธีการชุนผ้าที่ว่าเวลาไปใส่แล้ว อันนี้คือห้อยผ้าเพิ่นน่ะจ้ะมันไปถืกขี้บุหรี่เห็นบ่คะตรงนี้เนาะเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจั่งใดฮึ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อตรงเนี้ยค่ะ รอยผ้ามันไปโดนบุหรี่เนาะนี่นะ วิธีการชุนนะคะ เราก็เอาเศษผ้าที่ว่าเราสีที่ทำมันเป็นเนื้อผ้าเดียวกันได้ก็คงสิดีนะจ๊ะนี่เห็นไหมคะ เอาเศษผ้าเนี่ยมาใส่ไว้ข้างในแบบนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็วิธีการแทงเข็มเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิแทงให้เบิ่งนะคะ ให้แทงไปในลักษณะเนื้อเดียวกับเส้นผ้านะคะบ่ฮู้ว่าตรงนี้จั่งซี้เห็นบ่คะแทงแทงไปนะคะ แทงไปจั่งซี้ค่ะห้ามให้ ห้ามให้เข็มโผล่เด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ ห้ามแบบเราสิเห็นแค่เห็นแค่เข็มตรงจั่งซี้นะจ๊ะ นิดเดียวนะจ๊ะนะ เดี๋ยวค่อยปรับกล้องใหม่ก่อน นี่จ้ะ นี่อันนี้ถือว่าเข็มโผล่ลักษณะนี่บ่ได้เด้อค่ะ มันจะเห็นรอยด้ายเราเนาะจ้ะ ต้องให้เข็มแบบลักษณะแทงนะคะ แทงเข้าไปคือเข็มนี่จะต้องอยู่ อยู่ใต้เส้นเส้นเนื้อผ้าเราน่ะจ้ะ เนี่ยต้องเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะเวลาแทงไปแม่นบ่แล้วเราก็ดึงด้ายค่ะ ดึงด้ายเข้าไปนะ ดึงเข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นบ่มันมันสิมันสิมันสิ พอเราไปรีดไปหยังสิมันผ้านี่ชุนผ้าก็คือเราสานผ้านะคะ ชุนวิธีการชุนผ้าก็คือเว้าง่ายๆก็คือการเราสานผ้านะคะสานเข้ามาจั่งซี้นะคะ เราต้องสานด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหยังว่าติ มันสิเป็นมันสิมันสิเป็นเส้นด้ายเราน่ะค่ะ สานให้มันเป็นเนื้อผ้าลักษณะนี้เด้อจ้ะเด้อ เนี่ยเราสิสานสานไปเรื่อยๆมันเป็นงานเห็นบ่คะ อันนี้มันก็ยังเป็นรูอยู่เนาะจ้ะเนาะจักข้อยสิให้เบิ่งจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ แหย่ด้ายก่อนเด้อค่ะ ปากกัดตีนถีบเด้อค่ะช่างเย็บผ้านี่ ปากก็คือกัดเข็มค่ะ ตีนก็คือถีบจักรน่ะค่ะ ปากกัดตีนถีบ ที่เขาบอกว่าอาชีพปากกัดตีนถีบก็คือช่างเย็บผ้านี่ล่ะจ้ะ เราก็แทงค่อยแทงไปนะคะ เราเราค่อยค่อยต้องต้องต้องใช้